กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผม ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับผม ซึ่งเป็นเหรียญพระเครื่องที่เรียกได้ว่าเป็นพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับผม เพราะว่าเวลาเราไปตามแผงพระหรือว่าเดินชมพระตามศูนย์พระต่างๆเนี่ยฮะจะเห็นพระชัยหลังช้างเนี่ยแทรกอยู่ เสมอนะครับผม แล้วเวลาถามราคาดูนี่ก็ราคาก็อยู่ที่ หลักร้อยต้นๆนะครับผม ยกเว้นในเนื้อสำคัญที่เป็น เนื้อเงินเนื้อทองคำอย่างเงี้ยครับผม อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ปกติแล้วจะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับผม แต่พอดีกระไหลหลุดออกไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นเป็นเนื้อประมาณคล้ายๆกับทองเหลืองนะครับผมเหมือนกับเนื้อฝาบาทนะครับผม พระชัยหลังช้างนี่เป็นพระที่ ได้รับการการันตีนะครับผมหรือ ออกจากพระอริยสงฆ์หลายๆท่านนะครับผมที่อย่างเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีฮะบอกว่าเหรียญพระชัยหลังช้างนี้เป็นเหรียญหนึ่งในพระดีที่น่าบูชาไว้ติดตัวนะครับผมเพราะว่ามีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์แท้จริงนะครับผมนี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกกับลูกศิษย์ลูกหาของท่านอยู่เสมอนะครับผมแล้วก็ยังมี พระลิขิตนะครับผมของพระพุทธ โฆษาจารย์ฟื้น วัดสามพระยานะครับผมได้ ลิขิตไว้ว่า เหรียญพระชัยหลังช้างเนี่ยหากอยู่กับบ้านก็คุ้มบ้าน หากอยู่กับตัวก็คุ้มตัวนะครับ นี่ฮะ พระผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมระดับนี้นะครับผมลองได้พูดถึงวัตถุมงคลอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นเครื่องการันตีเลยนะครับผมว่าดีจริงเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายไปพร้อมๆกับผมเลยครับ สันฐานของเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญ ทรงไข่นะครับผมขอบยกขอบสองชั้นนะครับผมเป็นขั้นบันไดสอง สองระดับนะครับ ตรงกลางเป็นประทับพระชัยวัฒน์นะครับผมตรงด้านหน้าจะเป็นพระ เป็นตาลปัตรพัดยศนะครับผมแล้วก็นั่งอยู่บนบัลลังก์สามชั้นนะครับผมด้านล่างเขียนว่าพระชัยหลังช้างนะครับผมแล้วก็จะมี รูป รูปไอ้ แหย่งนะครับผมหรือรูปที่ใช้เป็นสับประคับหลังช้างนะครับผมที่เวลา เราเห็นช้างเวลามีการบรรทุกอะไรหรือว่าควานช้างนั่งบริเวณคอช้างนะครับผมอาจจะมี เวลาเราตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับผมก็จะเห็นคนขึ้นไปนั่งนะฮะตรงนี้เป็น ประคับหลังช้างนะครับผม นี่ฮะแล้วก็อักขระลายันเขียนเป็นภาษาไทยเลยนะครับผมเป็นพระคาถานวหรคุณนะครับผมซึ่งมีอานุภาพ เรียกได้ว่าครอบจักรวาลนะครับผมไม่ว่าจะเป็น แคล้วคลาดป้องกันภัยภยันตรายต่างๆนะครับผมหรือจะเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวอนะครับผมอ่านว่าอะ สังวิ สุ โลปุ สะ พุ ทะนะครับผมก็จะเป็นการย่อเอาคำสวด สรรเสริญพระพุทธเจ้านะครับผมมาไว้เป็นตัวย่อนะครับผมอย่างเช่นออ่างนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาอย่างนี้ครับผม นี่ครับ สาวาคาโตวิชาจารณะสัมปันโนอย่างเงี้ยครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะ ประมาณแบบนี้ครับผม ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีพระปรมาภิไธยย่อพอปลนะครับผม เนี่ยก็จะเป็นเศวตฉัตรนะครับผมแล้วก็มี มงกุฎชฎามงกุฎนะครับผมด้าน ในเป็นอุณาโลมนะครับผมเขียนเป็น ภาษา ไทยโดยรอบนะครับผมจากซ้ายลงไป ฝั่งขวานะครับผมคณะสงฆ์สร้าง ในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา เฉลิม เฉลิม พระชนมพรรษาห้ารอบนะครับผม ปีพศการสร้างก็นี่ครับ ห้าธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับผม พุทธพิธีเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณนี่ เรียกได้ว่าที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศน่าจะมาร่วมกันเกือบแปดสิบรูปนะครับผมแต่ว่าลายนามนี่เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาต ยกรายชื่อรายนามนะครับผม สักบางส่วนนะครับผมเชื่อว่าพออ่านชื่อนี่ แค่ลำดับต้นๆที่พูดรายนามมานี่ก็ถือว่ากินขาดแล้วนะครับผมก็จะมี หลวงพ่อฤาษีลิงดำจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมหลวงพ่อชื้นวัดยานเสน หลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อม่นวัดเดินวัดเนินตามมากนะครับผมแล้วก็จะมีหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองอย่างนี้ครับเป็นอาทินะครับผมรวมๆแล้วก็ แทบจะเรียกได้ว่าเกือบแปดสิบเกือบแปดสิบรูปนะครับผม ประธานในพิธีนี่ตอนนั้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบแปดนะครับผม สมเด็จพระสังฆราชวาดนะครับผมวัดราชบพิตรแล้วก็ สมเด็จญาณสังวร วัด สมเด็จญาณสังวรวัดวัดบวรนิเวศวิหารนะครับผมซึ่งต่อมาท่านก็ได้ขึ้นเป็นพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้านะครับ เหรียญ ปีสามสิบผ่านมาแล้วก็ประมาณสามสิบกว่าปีนะครับผมแล้วทำไมราคาเหรียญจึงถูกนะครับผมเพราะปริมาณการจัดสร้างนี่เรียกได้ว่าเยอะมากนะครับผมพระทั้งในสาย มหานิกายแล้วก็ธรรมยุตนะครับผมร่วมกันพุทธาภิเษกนะครับผมเพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแล้วก็เหรียญที่เป็นเนื้อล่างๆอย่างเหรียญ เนื้อฝาบาทนะฮะที่เป็นเนื้อกระไหลทองต่างๆนะฮะก็มีปริมาณการจัดสร้างที่ เยอะพอสมควรนะครับผมเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของ พ่อค้าประชาชนนะครับผมมาในถึงปัจจุบันนี้ก็คล้ายๆกับเหรียญพุทธิมหาศตวรรษนะฮะ สร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยทุกวันนี้ก็ราคาหลักร้อยหลักพัน เหรียญพระชัยหลังช้างนี่ก็เหมือนกันนะครับผม สร้างมาสามสิบกว่าปีแล้วนะครับผมพิธีก็ใหญ่ แต่ว่าราคาก็ยังไม่แพงนะครับปริมาณการจัดสร้างมากแต่ว่า อานุภาพของ วัตถุมงคลในรุ่นนี้นะครับผมก็ พูดสามวันก็ไม่หมดนะครับผมเพราะว่าอย่าง สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ฟื้นวัดสามพระยาเนี่ยท่านให้คนบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับผมคนที่ได้รับ คุณอานุภาพของเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับผมมาเล่าเรื่องราวต่างๆแล้วท่านก็ได้จัด พิมพ์ขึ้นนะครับผม ก็ ถือได้ว่าเป็น พระอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่เพื่อนๆพี่ๆถ้ามีโอกาสไปพบเจอที่ไหนนะครับผมก็อยากจะให้อาราธนาติดตัวไว้นะครับผมเป็นพระที่อาจจะไม่ได้มีราคาค่างวดที่แพงอะไรนะครับผมแต่ว่าอานุภาพนี่ ได้รับคำยืนยันจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ มีชื่อเสียงนะครับผมว่ามีอานุภาพครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆครับ